อนโรงแรมภูทารินนี่อยู่ใกล้อะไรบ้างจ๊ะตรงนั้น
ค่ะ
นี่เรากำลังจะไปริมแม่น้ำโขงเนาะครั้งแรกเลยนะทุกคนมาเห็นพร้อมๆกัน ตรงบขสเมื่อกี้เค้กบ้านคุณยายตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็อ๋อนี่เฮือนสิทธิรัตน์นะอ๋อนี่ไม่ใช่เนาะนี่ของกินถ่ายบรรยากาศเก็บไปนะฮะเรามาสายเลยเพราะว่าแบตหมดด้วย ประมาณ 3-4 กิโลเองเหรอฮะจากรีสอร์ทมาที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่านี้เราไปริมโขง
ไปริมโขงก่อน ภูทารินรีโซเทลจริงๆตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นนะที่ตั้งอะฮะ
ตรงนั้นเหรอคะ
ทางไปอำเภอ
อำเภอ
ธาตุพนมเหรอฮะ
ธาตุพนม
อ๋อ
เส้นหลักธาตุพนม
เส้นหลัก อืม ก็ดีเหมือนกันได้ประสบการณ์ว่า ตรงนั้นก็มีโรงแรมดีๆนอกเหนือจากจะมาริมโขงอย่างเดียวเนาะริมโขงก็4 กิโลเหรอจากโรงแรมมาที่นี่
ประมาณเนี้ย
ก็ไม่ไกลนะ ใครขับรถมาก็สะดวกอืม ตรงนี้เหรอฮะเป็นถนนคนเดินในช่วงวันศุกร์เสาร์เหรอฮะอ๋อตอนนี้มีไหม
ใช่แถวริมโขงแถว แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คพอดีค่ะ
วันอาทิตย์ก็มีสิวันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออืมอืม นี่เทคนิคนครพนมทุกคนอ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะหนูได้พามาไม่นั้นเนี่ยพอเช็คอินแล้วออกมาลำบากแล้วเพราะมันค่ำพอดี ภูทารินรีโซเทล
บอกว่ามันมารับเอง
พอดีพอดีพี่มาร้านเค้กไงก็เลยถามทางเขาว่า
อ๋อ
ภูทารินอยู่ตรงไหนแล้วบังเอิญเอาเขาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
<laughs> โลกกลมมากทุกคนนี่คือถนนปิยมหาราชาลัยอ๋อนี่ค่ะในเมืองของ
เนี่ยอันนี้โรงเรียนอนุบาล
นครพนม อ่า โลกกลมไม่นั้นพี่ก็เดินมาเส้นนี้นะนึกว่าอยู่โรงแรมแถวๆนี้ไม่นั้นก็จะเดินยิ่งห่างออกโรงแรมมาเรื่อยๆโชคดีมากเลยแล้วก็แต่ก็ภาวนาว่าเราไปอย่างเงี้ยถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอโรงแรมนะพี่คิดอย่างนี้ไง
อ๋อ เพราะ เพราะโรงแรมภูทาริน อ๋อ
บังเอิญมาแวะบ้าน เค้ก เค้กบ้านคุณยายอะฮะอยู่ใกล้ๆกับบขสก็เลยถามเขาว่าโรงแรมภูทารินอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะไปทางไหนจะได้ไม่ห่างออกไปมากปรากฏอ้าว
เอาเป็นเพื่อนกัน
เขาก็ อ๋อน้องที่ร้านนะเขาบอกเขารู้จักแล้วเป็นเพื่อนกันกับโรงแรมภูทารินเนาะก็เลยกลายเป็น เนี่ยก็เลยให้น้องมารับ จากโรงแรมนี่ดอกราชพฤกษ์เต็มเลย
อันนี้ศาลากลาง
หนูรู้จักต้นกันเกลาไหม
มันเก่า
กันเกลาก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดดอกไม้ประจำจังหวัดเคยเห็นไหม
ต้น จังหวัดแต่ว่ามันอยู่ออกเลยค่ะ
ดอกสีอะไร
มันออกสีเหลืองๆอ่อน
อ๋อ
แต่เขาจะปลูกอยู่โซนด้านนอก
แต่นี่เห็นแต่ราชพฤกษ์
ใช่
เหมือนที่อุดรก็มีแต่ราชพฤกษ์ แต่ดอกไม้ประจำจังหวัดของเขาคือ ทองกวาวไม่มีเลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
อ๋อนี่ไงแม่น้ำโขงทุกคนเห็นกันครั้งแรกนี่ตลาดอินโดจีนก็เลี้ยวขวาได้วัดมหาธาตุก็มีนะที่นี่นี่คือ อ๋อทุกคนนี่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 
แต่ว่าสั
แม่น้ำโขงทุกคนดูสินี่ นะฮะ นะฮะให้ดูเป็น เขาเรียกว่าขวัญตาครั้งแรกก่อนจะเช็คอินที่ภูทารินรีโซเทลหนูได้ข้ามไปฝั่งนู้นบ้างไหม
หนูยังไม่เคยอะค่ะอยู่นครอยู่แต่ว่าไม่เคย
<laughs> เออไปเมื่อไหร่ก็ได้อย่าเนาะพูดถึงอ่ะเออ
ใช่ค่ะ เราถ้าเราไม่ข้ามด่านเราก็มีเรืออยู่ตรงนี้
ใกล้ๆอ๋อมีเรือตรงนี้ด้วย
นั่งเรือได้ ตรงไปนี้เขาจะปิดนะคะถนนคนเดิน
อ่างั้นเราก็ไม่ต้องเข้าเลยแค่มาดูบรรยากาศ
ใช่ค่ะเราต้อง
เช็คอินโรงแรมเลยเราก็เห็นบรรยากาศเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่มีตลาดถนนคนเดินแล้วนี่เนาะเพราะมันวันจันทร์ไง
ใช่ค่ะ
นี่ฮะทุกคน
แต่ว่า
ริมแม่น้ำโขงเลยนะฮะลานพญานาค
แล้วตอนกลางคืนเขาก็มาเที่ยวกันอยู่อาจจะมีบวงสรวงแบบนี้
อืม เนี่ยทุกคนก็ปิดถนนนะเราไม่ต้องเข้าหาให้เห็นบรรยากาศว่า ศุกร์เสาร์เอ้ยเสาร์อาทิตย์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันค่ะ
3 วันเลยเหรอว้าวดูบรรยากาศดีมากนะเบียงโขงน่าดูมากเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร
พาไปแหล่งมา ค่ะ
นะฮะ อืม